สวัสดีพี่น้องป้องกกและพี่น้องป้องปายค่ะ เอาละพี่น้อง มื้อนี้ ตอนนี้เถียงนาหม่องนี้นะคะ เถียงนาหน้าบ้าน พร ภิรดีนะคะ ตรงนี้คือข้างบึงนะคะ ข้างริมบึงหม่องนี้เนาะ อากาศร่มรื่นนะคะ ตอนนี้นี่จะเป็นตำนานแล้วนะเนี่ย <laughs> กลายเป็นตำนานเลยพี่น้องหม่องนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องเอาเถียงนาหม่องนี้ออกนะคะ เพราะว่าเพิ่นสิขยับขยายถนนพี่น้อง ขยับขยายตรงขุดลอกบึงนะคะ ขุดลอกใหม่ทุกสิ่งทุกอย่าง ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวยกซดหม่องนี้ก็คงสิได้เอาออกคือกันพี่น้อง ข้างริมบึงหม่องนี้นะคะ ก็คงสิได้เอาออกหมดเลย เถียงนาหม่องนี้เป็นหม่องที่นั่งตากอากาศเย็นๆ ริมบึงนะคะพี่น้องนะคะ บ่ว่าสิเป็นกลุ่มแฟนคลับหรือพี่น้องไกลๆ มาก็มักสิมานั่งเล่นอยู่นี่พี่น้อง ตรงนี้นะคะ แต่ว่าบัดทีนี้ทุบออกแล้วนะคะ เพราะว่าทางรถแมคโครนะคะ ที่เพิ่นมาเฮ็ดสร้างภูมิทัศน์งามๆ เลาะริมบึงเฮาตรงนี้นะคะ เพิ่นเอาดินขึ้นมาหม่องนี้ เพิ่นเอาดินขึ้นมานะคะ จูกันแล้วเด้พี่น้อง จูกันกับพื้นถนนเก่าแล้วนะคะ นี่พี่น้องเบิ่งนะคะ ป่าผักบุ้งเฮานะคะ ป่าผักบุ้งก็เป็นตำนานไปแล้ว <laughs> ป่าผักบุ้งที่พี่พรพาน้องๆ พาน้องนีน่าลงเก็บนะคะ นี่คือหม่องนี้นะคะ กลายเป็นตำนานไปแล้วเด้บาดนี้เนาะค่ะพี่น้อง นั่น เขาเจ้าเอามาถมแล้วพี่น้องหม่องนี้นะ ปกติหม่องนี้สิเป็นลงไปเก็บผักเนาะพี่น้อง ตอนนี้ป่าผักบุ้งหมดแล้วนะคะ เพิ่นเอามาถมแล้ว นี่ หม่องนี้ก็เลยต้องทุบออก เพราะว่าถนนเพิ่นสิเฮ็ดให้มาจอดกันกับถนนเก่านะคะพี่น้อง ขยับขยายถนนออกมาอีก ให้มันกว้างนะคะ ข้างบึงหม่องหน้าบ้านพี่พรก็เลยสิกว้างกว่าเก่าบัดนี้พี่น้อง เอาออกนะคะ นี่พี่น้องเบิ่งป่าผักบุ้งเก่าบัดนี้ ป่าผักบุ้งเก่าสิประมาณเหลือส่ำนี้พี่น้อง บ่ทันได้ ยังไม่เอามานะคะ ยังบ่ทันได้เอาดินเข้ามาหม่องนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องรอให้ตรงเอาสิ่งปลูกสร้างข้างบึงนะคะ เอาออกซะก่อน เอาหมู่นี้ออกแล้วเพิ่นก็จั่งสิเอาดินเข้ามาอีกนะคะ ให้มันเป็น ปรับหน้าดินให้มันสวยงามนะคะพี่น้อง ทำใหม่ทุกอย่างเลย พี่น้องสังเกตเบิ่งนะคะ รถบักหลายเลย พู้นอยู่ฝั่งทางบ้านม่วง ทางพู้นก็ถือว่าเป็นรูปเป็นร่างแหน่แล้วนะคะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาโดนเติบแล้วเนาะ แต่ว่าฝั่งบึงทางบ้านเฮาบัดนี้ ทางคุ้ม ทางบ้านสาวน้อยก็เริ่มสิเป็นรูปเป็นร่างคือกัน แต่ว่าพี่น้องเพิ่นขุดลงเลิกเติบอยู่เด้พี่น้อง จากที่บึงเฮาที่แรกเลยนะคะ เพิ่นสูบน้ำออกเนาะ พื้นบึง ก้นบึงนะคะ มันก็ตื้นขึ้นมาเติบหนึ่งอยู่พี่น้องนี่ อันที่เป็นหญ้านี่พี่น้องก็คือพื้นเก่านะคะ ที่เพิ่นสูบน้ำออก แต่ว่าบัดนี้เพิ่นจกลงนะคะ นี่ เพิ่นเอารถแมคโครมาจกลงพี่น้อง จกลงเลิก เลิกเติบนะคะ แต่ตัวนี้ยังไม่มีน้ำนะคะ เพราะว่าเพิ่นเอาน้ำออกเนาะ นี่พี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นขุดลงเลิกเติบนะคะ นั่น ประมาณนั้นพี่น้อง เติบหนึ่งอยู่นะคะ ในความเลิก คือปรับหน้าดินใหม่ เฮ็ดใหม่หมดเลยนะคะ ขุดลอกให้สวยงาม สร้างภูมิทัศน์ให้งามๆ พี่น้องเฮาก็สิได้อาจจะในอนาคตข้างหน้า ในอนาคตข้างหน้านะคะ อาจสิเป็นสถานที่ที่สวยงามของบ้านแพงนะคะ ปรับให้ทุกอย่างมันสวยงามเข้ากับยุคกับสมัยนะคะพี่น้อง โอ้ พี่น้อง กว้างบักคักเลยนะคะ บึง แล้วก็ฝั่งทางบ้านม่วงทางพุ้นนะคะ เพิ่นเฮ็ดเป็นคูกั้นน้ำนะคะ นี่ เริ่มสิเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ แต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้ฝนเริ่มสิหนาขึ้นเด้พี่น้องเฮา ช่วงจากนี้ไปนี่นะคะ กะห่วงคือกันว่างานเพิ่นสิแล้วช้าหรือจั่งใดประมาณใดเนาะ แต่ว่าก็เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนไปนำ คันน้ำห้วยบ่มาอีหลีก็คงสิเฮ็ดงานได้สะดวกสบายคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าคันน้ำห้วยมาก็คิดนำอยู่ ย้านโครงการเพิ่นบ่แล้วง่ายนะคะ ก็อยากให้แล้ว อยากให้ออกมาสวยงามเนาะพี่น้องเฮาเนาะ เดี๋ยวว่างๆ แฟนคลับอยากมาเล่นมาเที่ยวเนาะ คันสมมุติว่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่น้องก็สิงาม งามหูงามตาเด้บาดนี้เนาะ นะคะ แต่ว่าก็บ่คือเก่า เปลี่ยนไปเยอะนะคะ แต่ก่อนศาลาตรงนี้นะคะ ศาลาตรงนี้สิ ศาลาริมบึงหม่องนี้สิอยู่ในน้ำเด้พี่น้อง เนี่ย ศาลาใหญ่เฮาหม่องนี้สิอยู่ในน้ำนะคะ มันเป็นศาลาของหมู่ 14 ของเฮานะคะ อยู่หน้าบ้านสาวน้อยเพชรแพงเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้กลับกลายเป็นอยู่ริมถนนเลยเด้บัดนี้พี่น้อง บ่ได้อยู่ในน้ำเลยเด้ กลายเป็นอยู่ริมถนน แล้วก็เฮาสิเฮ็ดทางให้มันติดจูศาลาพอดีพี่น้อง ติดศาลาเลยเด้บาดนี้พี่น้อง ศาลาตรงนี้ก็เลยเป็นศาลาริมบึงแล้วนะคะ จากเป็นศาลาในน้ำเนาะ เริ่มเฮ็ดขยับขยายถนนออกมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ พี่น้อง เห็นบ่ จากหม่องรถตู้จอดพี่น้อง เข้ามาในนี่นะคะ สิประมาณจักเมตรละเหรอ กว้างเติบอยู่เด้พี่น้องนะคะ พี่พรก็กะบ่ถืก ฮู้แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดออกมา เพิ่นเฮ็ดขยับขยายออกมากว้าง กว้างคักอยู่นะคะ นี่ตรงนี้ก็เป็นวัดตรงที่เฮาไปถ่ายมิวสิกพี่น้อง ถ่าย MV ต่างๆ นี่ก็ตรงนี้ใกล้ๆ กันนะคะ แต่ว่าเฮาเบิ่งในกล้องคือส่องไกลซื่อๆ เด้พี่น้อง จริงๆ ก็บ่ไกลปานใดเนาะ เดี๋ยวเห็นกันประมาณ 50 เมตรนะคะ เนี่ย ร้านก๋วยเตี๋ยวยกซดอยู่หน้าบ้าน พี่พรก็ต้องได้เอาออกนะคะ เถียงนาม้างแล้วพี่น้อง เถียงนาก็ม้างแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็สิได้ขยับขยาย แต่ว่าก็เสียดายต้นไม้พี่น้อง ต้นไม้นี่มันก็กำลังงามๆ เนาะ เดี๋ยวพี่พรสิไปสัมภาษณ์ <laughs> เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวยกซดนะคะ ว่าเพิ่นสิ ประมาณว่าเพิ่นสิเอาร้านเพิ่นไปตั้งไว้หม่องใด ซ้ำปรับถนน ปรับภูมิทัศน์แล้วนะคะ เพิ่นสิเอาร้านก๋วยเตี๋ยวไปตั้งไว้หม่องใด เพื่อพี่น้องบ้านเฮาสิได้กินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ นะคะ เดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์นะคะ ว่าประมาณใดเนาะพี่น้องนะคะ นี่ หลังจากที่เถียงนาหม่องนี้นะคะ เฮาต้องม้างออกนะคะ จ้า ลูกเก่งจังเลย นี่นะคะ เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวยกซดพี่น้องนะคะ อันบัดที่นี่สมมุติว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเฮาตั้งอยู่หม่องนี้ล่ะพี่น้อง คันเพิ่นให้เฮาเอาร้านก๋วยเตี๋ยวออกเพื่อสิปรับพื้น ปรับถนนใหม่ ร้านก๋วยเตี๋ยวเฮาน่ะสิย้ายไปไสจ้า
สิใส่รถขายจ้ะ
สิใส่รถขาย
ใส่รถขาย
ใส่รถขายซะก่อนแม่นบ่
จ้ะ ใส่รถขายซะก่อน
ใส่รถขายซะก่อน เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเฮาพี่น้องขาดบ่ได้ เพราะว่าลูกบ้านเฮาหรือพี่น้องไกลๆ มากิน เห็นร้านน้อยๆ จังซี้พี่น้อง แต่ทำอร่อยมากเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวยกซด ชื่อร้านนะคะ โอ้ สิใส่รถขายเนาะ แล้วก็เพิ่นปรับพื้นที่ ปรับหน้าดิน เฮ็ดถนนใหม่เรียบร้อย เฮาอาจสิมาขายในจุดเดิมของเฮาก็ได้แม่นบ่ หรือจั่งใด
ก็บอกบ่ถืกกันนะ ถึงเวลาก่อน
ถึง
บอก มันคาดการณ์ล่วงหน้าบ่ได้
คาดการณ์ล่วงหน้าบ่ได้ แต่ว่าก็อยากให้มาขายหม่องนี้นะคะ เพราะว่าหนึ่ง มันใกล้ ใกล้บ้านหมอลำ ลูกน้องหมอลำ แดนซอกแดนเซอร์นะคะ ก็ได้มากินเนาะ ก็ได้มาอุดหนุนนะคะ เพราะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวหม่องนี้ก็อยู่นี่แต่ใดเด้พี่น้อง แต่ก่อนก็อยู่นี่แต่ใดนะคะ แต่ก่อนสิอยู่มุมหม่องนั้นพี่น้องนะ สิอยู่มุมหม่องรถตู้จอดนะคะ บัดนี้ก็ค่อยขยับขยายมา เพราะหม่องนั้นเขาเจ้าเอาดินมาลง เอาดินมาลงใหม่นะคะ ก็ค่อยขยับขยายเลื่อนมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ อ้าว เลื่อนมา มาอยู่จุดนี้นะคะ หม่องนี้เนาะ ก็ถือว่าบ่ไกล ยังอยู่หม่องคุ้มเฮาอยู่ ยังอยู่คุ้มหมู่ 14 อยู่นะคะ แต่ว่าบัดนี้คันเพิ่นให้ม้างให้ปรับ ม้างออกปรับหน้าดินใหม่ ปรับถนนใหม่ สิใส่รถขายซะก่อนนะคะ <laughs> ก็ยังสิได้กินคือเก่าหั่นล่ะแม่นบ่ <laughs> เนาะพี่น้องเฮาเนาะ เอ้า
โอ้ย บักปอบแม่
เหลือไว้แค่ตำนานนะคะ ตำนานเถียงนา <laughs> ตำนานเถียงนาน้อย <laughs> ตำนานเถียงนาน้อยนะ อากาศเย็นยามมื้อแลง อากาศร่มรื่นดีพี่น้องหม่องนี้นะคะ มานั่งตากอากาศ
คือพวกที่ลองแสงคนละกัน
<laughs> เนาะ นั่งตากอากาศเย็นๆ นะพี่น้อง ฝนตกลมแฮงพี่น้อง หม่องนี้ก็บ่พัดบ่หยังเด้ บ่ไปไสมาไสพี่น้อง เพราะหยังว่าติ ตอกใส่กับต้นไม้เลยพี่น้องนี่ ตอกตะปูใส่กับต้นไม้เลยนะคะ นั่น เลยแน่นหนาถาวรนะคะหม่องนี้เนาะ ข้างนี้ก็ใส่ต้นไม้ต้นนี้นะคะ เนี่ย ระหว่างต้นไม้สองต้นพี่น้องนี่นะคะ ก็เลยลมมาแฮงปานใดก็ซื่อๆ อยู่พี่น้อง บ่เป็นหยังจักเทื่อนะคะ อ้าว ถือว่าเหลือไว้แค่ตำนานเนาะค่ะ รูปภาพเก่าๆ นะคะ เริ่มสิจางหายไปแล้วเด้บาดนี้นะคะ เพราะว่าหม่องนี้ก็สิเริ่มเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เพิ่นสิปรับจั่งใด เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดต่อไป ถนนหม่องนี้สิงามส่ำใดพี่น้องเนาะ เฮาก็จั่งค่อยเบิ่งกันว่าเพิ่นสิปรับภูมิทัศน์แบบใดสำหรับข้างบึง สำหรับรอบบึงนะคะ คูบึง เพิ่นสิเฮ็ดแบบใดจั่งค่อยสิงามพี่น้องเฮาเนาะนะคะ มืด ฟ้ามืดฟ้ามัวมาแล้วพี่น้อง ฝนสิตกนะคะ นี่ <laughs> หลังจากที่เป็นเถียงนาน้อยพี่น้อง ตอนนี้เป็นตำนานไปแล้วนะคะ ม้างออกแล้วนะคะ นี่เสร็จสรรพเรียบร้อย เหลือแต่เอาตรงนี้ออกนะคะพี่น้อง แล้วก็สิเอาดินเข้ามาปรับหน้าดินนะคะ ให้มันเพียงกันกับถนน ปรับให้มันเป็น สวยๆนะคะ พี่น้องปรับ ใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างให้ ขอบบึงของเฮานะคะ <coughs> ขุดลอกบึงสิได้สวยงามเนาะพี่น้องเฮาเนาะเอาฝนสิตกแล้วนะคะจั่งใดก็ตามแต่ เดี๋ยว คันสมบูรณ์แบบทุกสิ่งทุกอย่างพี่พรสิพยายาม ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าหน้าบ้านข้างบึงเฮาหม้องนี้สิสวยงามส่ำใดพี่น้องเฮาเนาะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันพี่น้องฝนสิมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่ติดตามเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ